เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic Dimension โฉมตาเหยี่ยวแท้นะครับปี 2005 กับราคาเพียง 72,000 บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนหน้าเต็นท์ก็ต้องมีแสนขึ้นนะครับ ปี 2005 แท้เลยตาเหยี่ยวแท้เครื่องดีแอร์หนาวครับเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้สบาย ครับเอาไปปั้นใช้งานเอาไปปั้นขายกันได้เลยนะครับปั้นขายก็ได้กำไรปั้นใช้งานก็คุ้มๆครับ 72,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อ กันประจำทุกวันนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับภายในสภาพตามนี้เลย เบาะหนังสภาพยังดีครับมียับบ้างเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาด แอร์หนาวเลยนะครับ 72,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่รถประมูลครับรถบ้านแท้เจ้าของรับประกันการโอนทุกคันเลย ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ตะเข็บหน้าเดิมหลังเดิมซอกหลืบเดิมๆไม่มีชนสีสันยังสวย ห้องเครื่องเดิมๆตามนี้ครับเครื่อง VTEC สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ